เทคนิคการจัดมือเช้าที่ดีกับไทรอยด์ ลองเอาคลิปนี้ไปใช้เป็นประโยชน์นะคะ ลองจัดมือเช้าแบบนี้ดูค่ะ และมันจะดีกับร่างกายคุณมากๆ 1. โปรตีนที่ดีหนึ่งส่วน ช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือด ทำให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนได้ดีขึ้น เมนูที่แนะนำ ไข่ต้ม 1-2 ฟอง เต้าหู้ ปลา ไก่อบ 2. เน้นพืชผักผลไม้ไฟเบอร์สูง 50% ของจาน ช่วยลดการอักเสบและเสริมการทำงานของลำไส้ สิ่งที่แนะนำ ผักใบเขียว ฟักทอง แอปเปิ้ล ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ 3. เลือกทานไขมันที่ดีเศษ1ส่วน4ของจาน ช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินได้ดีขึ้น สิ่งที่แนะนำอะโวคาโดครึ่งลูก น้ำมันมะกอก 1 ช้อนโต๊ะ 4. คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เศษ1ส่วน4ของจาน ให้พลังงานไม่ทำให้น้ำตาลเหวี่ยง สิ่งที่แนะนำ ข้าวโอ๊ต มันม่วง หรือขนมปังโฮลวีต มีเมนูไหนที่ทุกคนอยากทานและมีข้อสงสัยบ้าง คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน